คำเตือนนะกดไลค์กดเฉาก๊วยเย็นๆร้อนๆมาทางนี้ครับมาเร่งเข้ามาเร่งเข้ามาน้ำเฉาก๊วยครับน้ำเฉาก๊วยแก้วละสิบบาทห้าบาทซื้อกันได้อิ่มกัน
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณครับ
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่องประธานสล็อตด้าวันนี้เรามาอยู่ในหน้าเกม Lucky Neko นะท่านผู้ชมนะ Lucky Neko นะครับผมก็เกมแมวนั่นแหละเออเพราะลูกเรียกให้มันอินเตอร์ก็คือเกมเนโกะนำโชคนะทำไมเขาต้องเรียกว่า Lucky Neko ด้วยวะ ทั้งที่มันชื่อเลโกะนำโชคอ่ะ เออชื่อมันก็มีให้อ่านก็อ่านชื่อมันสิเรียกแมวนรกแมวเออนะครับผมมาท่านผู้ชมมาจัดกันอีกสักครั้งหนึ่งกับช่วงเวลาโบนัสไทม์นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ากลุ่มโบนัสไทม์คืออะไรกลุ่มโบนัสไทม์ก็จะเป็นกลุ่มที่จะแจ้งเปอร์เซ็นต์เกมที่กำลังมีโอกาสแตกมากที่สุดในค่ายเกมร่วมนะใครที่ยังไม่รู้อยากอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกของผมเพื่อเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผมนะทักไปสอบถามได้เลยอยากเข้ากลุ่มอะไรก็ทักเข้าไปนะเดี๋ยวจะมีคนตอบนะครับผมนะเออกูเนี่ยแหละตอบ <laughs> นะโอเคท่านผู้ชมนะก็ ทุนหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะปั้นยังไงคือวันนี้มาแบบว่าด้นสดอืมมาแบบว่าเราจะแบบไม่ไม่มีอะไรในหัวเลยก็คือมีมีทุนกำเงินมาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ซัดเข้ามาเลย กำเงินมาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เข้ามาเลยตอนนี้โป๊ะให้เป็นไง หนึ่งร้อยบาทอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหัวกูบังเนี่ยว่ะกูว่าเป็นไงที่อะไรเขาไม่เห็นอ่าเห็นป่ะหนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ เดี๋ยวต้องลองดูกันหน่อยว่าเราจะไปรอดเราจะไปรอดแค่ไหนท่านผู้ชมนะผมว่าน่าจะแบบ ไม่รู้ว่ะนะแต่มากับช่วงเวลาโบนัสไทม์อ่ะเอาหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ จริงๆอยากจะซื้อมากเลยแต่ว่าเกมเฮียนี่แม่งซื้อแพงชิบหายเลย bet หนึ่งแม่งซื้อเจ็ดสิบห้าบาทเดี๋ยวดูดิแล้วกูมีร้อยเดี๋ยวกูเหลือยี่สิบห้าบาทเลยนะเอาดิ <laughs> มาดิเออ มันไม่ใช่แค่ดีแต่มันโคตรดี เออ นะมา มันไม่ใช่แค่ดีแต่มันต้องโคตรดีหนึ่งดอกมาแล้วครับดอกแรกมาเป็นเจนะผมได้มาหนึ่งบาทยี่สิบตังค์แล้วก็ไม่มีตัวต่อ แล้วก็ไปด้วยอืมสวยพัดมาแล้วซูชิช่องสามโอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ คูณมาคูณหกไปแล้วท่านผู้ชมตอนนี้คูณหกไปแล้วนะครับผม ปึ้งคูณแปดแล้วว่ะ คูณแปดแล้วไงแล้วเอมาแล้วเท่าไหร่ปึ้งเขาให้เก้าบาทแล้วท่านผู้ชม สวยๆเลยนะครับแต่ยังไม่ได้กำไรผมว่าน่าจะขาดทุนได้เลยนะ bet หนึ่งเป็น bet ที่อะไรที่ไม่ควรซื้อมากเลย bet หนึ่งเป็น bet อะไรที่แบบว่าซื้อแล้วแบบยากที่จะได้กำไรใช่ไหมบางคนก็ได้กำไรนะบางคนก็แบบโอ้แต่ผมว่าส่วนส่วนน้อยที่ได้กำไรส่วนมากที่ไม่ได้กำไรแน่นอนเชื่อเลยนะผมเชื่อเลย กูเชื่อเลยดูกูได้ยี่สิบสามบาทยังไม่ถึงครึ่งเลย โอ้ยังไม่ถึงปลายเลยเนี่ย เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยฮะท่านผู้ชม <coughs> ปั้นดีกว่า ปั้นดีกว่าเห็นว่ามันจะดีกว่านะถ้าเราปั้นนะท่านผู้ชมนะลักสู้ละพันละคะเนีย นักสู้ละพันละคะเนีย bet อ่า bet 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 สามแล้วกัน bet สามแล้วกันถ้ามันเหลือยี่สิบเดี๋ยวกด bet หนึ่ง น้อยไปปะ เฮ้ย อันยองอาเซโยนะท่านผู้ชมนะอันยองสีเกี่ยวที่อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน <coughs> มันเจ็บคอหลายดี มันเจ็บคออีหลีอีหลี <coughs> มา เอาวะพัด มันมันม่วงเหมือนกันแต่ว่ามันม่วงอ่อนเกินไป เปี้ยงเขาให้ เปี้ยงแล้วก็ตูมแล้วก็ต้ามเขาให้ก็มาดิ ก็มาดิเฮ้ยก็มาดิเฮ้ย เอา เอา โอ้โหผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วว่ะอย่างเงี้ยท่านผู้ชมโอ้โห แล้วเออจะจะโอ้โหกระดานไอ้เหี้ยมึงสลับกันหน่อยก็ได้เอไอเอกับซูชิแซลมอนเนี่ยตายแล้ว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 เดี๋ยวกันนะท่านผู้ชมนะไอ้เหี้ยนี่ก็เล่นกูจังเลย หืมมึงจะเล่นทำไมฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ ขออภัยนะผมนะขอเวลานอก ขอเวลานอกดึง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  ดึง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  อ่า โอเค มาท่านผู้ชมต่อเลยแล้วกันนะ แหมนี่กูขาดตอนเลยเนี่ยอ่ะเป็นสอง ลดเลยแล้วกัน เห็นว่าเราต้องฝากเพิ่มกันแล้วอ่ะท่านผู้ชมว่ะ ผมว่าต้องฝากเพิ่มกันได้เลยอย่างเงี้ย โอ้นี่ถ้าผมไม่ซื้อตั้งแต่แรกนะอาจจะปั้นขึ้นนะโอ้ เชิดโอ้โห โอ้เฮีย เคเต็มจอเออ อุ้ยอุ้ยได้พัดต่อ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 โอ้เกิดปุยปุยแล้วก็โอ้ยโคตรสุด เกือบหลุดโลกท่านผู้ชมเกือบหลุดโลกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ เออ มันไม่ใช่แค่ดีแต่มันโคตรดี ไปต่อโอ้ยทบเลยมาผมซื้อเลยแล้วกันนะ เฮ้ยมันซื้อร้อยห้าสิบได้เบ็ดสองอ่ะจัดไปเลยเบ็ดสองมาดีก็ซื้อเบ็ดสองนี่แหละมาเหลือสิบเอ็ดบาทเดี๋ยวกูปั้นให้ดู <laughs> ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่านะผู้ชมนะ มาบ่มาบ่ อืม อืมไม่แถมด้วยเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูรอบนี้มันจะ บุญมีหรือกะละมังอะ บุลเมลกะละบังอะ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  <coughs> อยากจะซื้อให้มันได้กำไรสักรอบหนึ่งอะเออถ้ากูขาดทุนสองรอบนี้ก็เกินไปถ้ามึงไม่จ่ายเลยอันนี้มันจะยิ่งเกินไปกูจะไม่มาเล่นเกมมึงเลยแมวนะพูดไปงั้นแหละแต่สุดท้ายก็มาเล่นเหมือนเดิมไม่รู้เพราะอะไรเธอจึงทิ้งฉันไป อืม ขอสวยๆนะขอสวยๆนะกูลงทุนไปตั้งเยอะนะเนี่ยหืมกูทุ่มแล้วนะเนี่ยกูทุ่มหมดหมดเลยนะเนี่ย ขี้เกียจเติมใหม่แล้วเร็ว จ่ายมาซะดีๆอย่านะโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โหแบบ สปินเป็นอะไรที่แบบซื้อแล้วเหี้ยมากท่านผู้ชม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะ หมดคำจะพูดอะหมดคำจะ โอ้ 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 my god โอ้ my god what the hell ขอดีๆเหอะอย่าแบบเออ เฮ้ยมันไข่เอ้ยมันไข่ มันไส้ นะเออนี่แซลมอนต่อสวยงามน้องโอ้ยแล้วพัดมานี่หนึ่งสองครวบมาดิโอ้โห มันยากนะ ซื้อยังไม่ได้ตอนนี้มีหกสิบห้าบาทอยู่เลยท่านผู้ชมนะ ยังท้อถอยอยู่ยังแบบยังหลอยหลอยหล่ออะไรเขาเรียกอะไรหล่อหลอยหรือเปล่าอะไรนะ อะไรสักอย่าง เฮ้ยพัดช่องแรกมาอืมก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไป มาดิวะ โอ้โหเค เกือบสกิลเอ้ยผมว่าไปเบ็ดสามดีกว่าท่านผู้ชมนะผมลองขยับไปนิดนึงแล้วกัน ลองขยับไปนิดนึงกันแล้วต้องค่อยๆขยับไปนะผมนะขยับขึ้นขยับลงก็แล้วแต่นะผมแล้วแต่ต้องลองดูต้องลองดูอะไรไม่ลองก็ต้องลองท่านผู้ชมอ่ะขยับขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันจะเงียบๆอยู่นะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันกลับไปยี่สิบเหมือนเดิมผมก็เล่น bet สองเหมือนเดิมท่านผู้ชมเหลือสิบบาทเราจะเล่น bet หนึ่ง โหรันทดมากเลย รันทดมากเลยอ่ะไป ไปให้สด ไปให้สด ไปให้สดแล้วหยุดที่ bet โอ้เช่เป็นไงเป็นไงมาแล้วลูกจ๋า โอ้เจเสียดายมากเลยไม่ได้โอ้ว่าแล้วเห็นไหมคือถ้ามันติดมาเมื่อกี้ถ้ามันเมื่อกี้มันอยู่นี่ไอเจอ่ะถ้ามันติดมาอีกอันหนึ่งนี่ก็ได้แล้วเนี่ยน่าจะได้ combo ยาวๆเลยเนี่ยเปี้ยงเขาให้เก้าสิบบาทพอได้ปั้นกันต่อเว้ย ลองซื้อ bet หนึ่งอีกรอบหนึ่งไหมไม่รู้จะได้กำไร อ่ะลองซื้อดูแล้วกันเผื่อจะแบบฟุกฟุกแบบมันให้เยอะอืม กดแม่งเลยเห็นไหมสี่ตัวอีกแล้วไม่ไม่แถมเลย โอ้โหเนี่ยลุ้นไปก็เสียเวลาเป็นไงกดไปเลยไม่สี่ตัวก็ห้าตัวนั่นแหละเผื่อฟุกฟุกมาก็หกตัวท่านผู้ชม อีกเจ็ดหมุน โอ้โหเล่นกูอีกแล้วนะ ลัคกี้นะ โอ้โหเอาอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชม สามรอบติดแล้วนะซื้อฟรีสปินอ่ะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้เลย ได้การแล้ว โอ้ไม่ได้จริงท่านผู้ชม อ่ะอ่ะยังไง อ่าโอเค ไม่ได้กำไร โอ้โห โอ้โหได้ไหมกำไรอ่ะได้ไหมกำไรอ่ะกำไรจะได้ไหมกำไรอ่ะได้ไหมกำไรสิบช่องแรกหรือ เจ คิว โอ้ได้สวยแล้วต่อไปด้วยสิบช่องแรกได้ไหมเออ ไม่ได้กำไรท่านผู้ชมเฮ้ยขาดทุน ขาดทุนด้วยซื้อไปตั้งเยอะนะโอเคไม่เป็นไรขอปั้นดีกว่าวางเงี้ย รอให้มันได้เยอะๆก่อนนะถ้าเป็นไปได้นะถ้าให้มันได้เยอะๆถ้ามันแตกมาอีกเดี๋ยวค่อยซื้อดีกว่านะเราจะปั้นไปก่อนนะผู้ชมแล้วค่อยๆปั้นไปคลอคลอไปนะ เอ้ยอุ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 ้ยถ้าเข้าก็ดีนะถ้าเข้าก็ดีแต่เขาเขาไม่เข้าไงก็กระจอกไงเออ โอ้โหแม่งเอ้ยนึกว่าจะเข้านึกว่าจะแน่ bet ห้าเลยแล้วกันนะมาสามสิบบาทแล้วถ้าเหลือเหลือห้าสิบเดี๋ยวผมกลับไปเล่น bet สามต่อ เราต้องเล่นอย่างนี้ มันคือทฤษฎี อืม อืมเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ ค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไปตอดมันเข้าไปตอดมันเข้าไปตอดเข้าไปจมมุมไม่ได้ลด bet เหลือสามไป นะครับ ไปต่อ ไปต่อ ไปครับ โอ้โหของจริงละรอบนี้หมดของจริงแล้วท่านผู้ชม หมดของจริงแล้วรอบเนี้ย อ่ะ โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลยเงียบกิ๊บลักกี้ โอ้ลักกี้เนโกะ เงียบกริบเลยท่านผู้ชม เงียบกริบเลยนะครับโอ้ของจริงอ่ะอ่ะ อ่ะ โหขึ้นแล้วนะแม่งอยากใส่ bet ร้อยแล้วอ่ะเฮีย โอ้โหเฮียเอ้ยคือจะไม่จ่ายเลยหรือยังไงเฮียเกินไปนะเว้ย อะไรวะ เออ โอ้กูหัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะเอออย่าให้ต้องขู่อย่าให้ต้องอะไรเยอะน้องเข้าใจเปล่า หืมเข้าใจไหม ยี่สิบแปดบาทก็ถือว่าน้อยนะเอาจริงอะกลับมา bet สองต่อแล้วกัน bet สามน่ะรั่วไหลแล้ว bet สามรั่วไหลละ อืม โอ้โหดูดิ แม่งคือแบบอะไรของมึงวะ เออ แล้วไม่มีคูณด้วยเอาเอาแล้ว เอ ช่องสามเอาไม่ลงอ่ะ โอ้ โอ้โหเกินไปไหม เออมันไม่ขึ้นเลยอะท่านผู้ชมมันไม่ขึ้นแล้วอะตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วมันยากมากเลยที่มันจะขึ้นไปได้ตอนนี้ มันเลยยากฟาดเลยอะ อ่ะโอเค ก็นี่แหละปั้นไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม นี่ปั้นไม่ขึ้นเลย โอ้ย ลัคกี้ ลัคกี้ โอ้โน อ่ะเพิ่งจะมากูจะหมดอยู่แล้วแล้วตอนกูเล่น bet เยอะๆมึงก็ไม่มาอ้าวอุ้ยได้อยู่ขอเป็น เค ช่องแรกเท่านั้นแหละพอขอ เค ช่องแรกเท่านั้นพอโอ้สวยก็เอาอีกก็ได้โอ้ อืม แมวช่องแรกอืม เฮ้ยไอแซลมอนโอ้โหสับกันไปหน่อยว่ะ เบ็ดหนึ่งจ่ายมาสองร้อยเจ็ดสิบบาท ที่กูเกือบตายกูตายได้นะกูยังไม่ตายไงเออ กูตายได้นะแต่กูยังไม่ตาย <coughs> เออ น้ำลายติดคอซื้อหน่อยแล้วกันนะมาซื้อหน่อยแล้วกัน เอ้ยเยอะไปเยอะไปเดี๋ยวอย่าโลภอย่าโลภอ่ะ bet นี้แล้วกันนะผู้ชมร้อยห้าสิบไปยังเหลือร้อยกว่าบาทพอได้ปั้นกันต่อ กดแม่งเลยนะสี่ตัวอยู่แล้วนะผมแม่งไม่แถมหรอกไอ้เหี้ย คือมันจะเกลือทุกรอบมันก็ไม่ใช่หรอกมั้งฮะรอบนี้ผมว่าน่ากำไรนี่มาดอกแรกเปิดมาสวยงี้ได้กำไรแน่นอน ดอกแรกเปิดมาแล้วก็แปลกก็เออก็แตกนะผมนะ ดอกแรกเปิดมาก็แตกแล้วก็โอ้โหกำไรแน่นอนนะดูดิคอยดูนะ ไงอันนี้มันแบบเก็บคูณไปก่อนเก็บคูณไปก่อนนี่คูณมาอีกป๊าป๊าป๊าเขาให้คูณสิบไปแล้วเดี๋ยวดอกหนักๆมาตอนท้ายใช่ไหมอืใช่ไหมอ่ะ กูซื้อร้อยห้าสิบนะมึงจ่ายหกบาทก็ทุเรศเลยนะ กูซื้อร้อยห้าสิบนะ มึงจ่ายหกบาทอ่าสิบบาทโอเคนะจ่ายเยอะกว่าหกบาทด้วยโอเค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  โอ้เกินไปแล้วมาเดี๋ยวกูซัดเบ็ดสิบแม่งเลยท่านผู้ชมไม่ไหวแล้ว อ่ะสิบบาท ซื้อไปร้อยห้าสิบจ่ายสิบบาทเย่เย่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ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 ครับไป <laughs> แม่งเอ้ย บัดซบเอ้ย ซื้อไปสี่รอบก็เกลือทั้งสี่รอบ ไม่มีแม้แต่ ความเวทนา ที่จะจ่ายให้กันสักรอบนึงอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ จิตใจจึงโหดร้ายขนาดนี้ ฉันจะอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องปั้นเป็นสิบไปเลยอ่ะปั้นแม่งเลยเป็นสิบไหนเฮียมาดิโอ้ โอ้ยสวยโอ้โห คุ้มค่ากับกดเป็นสิบเจอเออเจอ เออเนี่ยพูดไม่ซัดแล้วกูนะ เออเอาดิมาดิ มาดิเรื่อยๆก็ได้เรื่อยๆอ่ะเออก็ได้ที่ตัดไม้อ่ะก็ได้เรื่อยๆอ่ะก็ได้เรื่อยๆอ่ะเออ อืม อืม โอ้ยมาดิครับ ก็มาดิครับอืม แหมโอ้โหตัวเดียวฟรีสปินเกือบแล้วมึงเกือบไปละนะ ชีวิตน้องก็เกือบเกือบอันนี้แล้วนะเกือบอะไรวะ <laughs> พูดว่าไงเดี๋ยว เออนะโอเคแล้วก็จบเหมือนเดิมท่านผู้ชมจบเหมือนเดิมครับนะได้มานิดหน่อยแล้วก็โดดเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละครับเป็นไงเรียบร้อยพอเปลี่ยนเกม ไม่ได้แล้วเปลี่ยนเกมดีกว่าท่านผู้ชม โอเคไม่ได้แล้วท่านผู้ชมนะเปลี่ยนเกมดีกว่าท่านผู้ชมนะ ทุนร้อยครับผมนะเป็นไงปั้น ซอยยับยับนะครับผมเป็นไง สุดจริงของจริงอ่ะอืมนะ ก็ได้มาแบบแต่มันได้ไม่เยอะไงท่านผู้ชมได้มานิดหน่อยแล้วสำหรับวันนี้นะที่ผมดูดูมาเท่าที่มันแตกนะก็คือเหมือนซื้อฟรีสปินนี่น่าจะไม่ได้เลยนะผมซื้อแล้วเกลือทุกดอกเลยนะลองสังเกตดูผมซื้อนี่เกลือทุกดอกเลยวันนี้น่าจะลัคกี้เนโกะน่าจะไม่มาท่านผู้ชมลองไปเกมอื่น ไปเกมอื่นดีกว่าท่านผู้ชมนะ เออโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเกมอื่นดีกว่านะโบนัสไทม์ไม่ได้มีเกมเดียวนะเดี๋ยวเราไปเกมอื่นต่อนะผมนะเราไปรอดูได้เลยว่าผมจะไปเล่นเกมไรค่ายไหนต่อนะครับผมนะท่านผู้ชมนะอยากให้ผมไปเล่นเกมไรค่ายไหนคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมไปจัดให้นะครับผมนะอย่าลืมนะผมนะใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกของผมได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ